สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถตักของ HITACHI รุ่น LX100 นะครับLX100 นะก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เคยเล่นหรือว่าเคยใช้งานเจ้าตัว HITACHI LX100 มาก่อนอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเจ้าตัว HITACHI LX100 คันนี้เนี่ยจะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายเป็นหลักเลยนะเพราะว่าเจ้าตัว HITACHI คันนี้นะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเรานั่นเองนะครับแน่นอนพอเครื่องเหมือนกับ6ล้อ10ล้อเนี่ยพวกอะไรนะฮะการ maintenance เนี่ยจะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยานะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ย LX100 นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับสเปคบุ้งกี่ที่เป็นขนาด2คิวแบบนี้นะครับแล้วก็สภาพบุ้งกี่ของเขาเนี่ยก็มาสวยมากๆนะไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะบุ้งกี่สวยนะแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 17.5 25 นะครับซึ่งก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะของเจ้าตัวรถตัก2คิวแบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็น LX100 ที่มาสภาพสวยมากๆนะเนื้อตรงเนื้อตัวของเขาเนี่ยสีสันเนื้อตัวของเขาเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับเนี่ยนะฮะแขนเขินเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะสวยมากนะครับอันนี้นะครับ หล่อนะครับสีส้มตัดขาวแบบนี้เลยหล่อมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์เนี่ยก็ตามที่อัดได้แจ้งไปว่าเขาเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายเป็นหลักนะในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะครับบ้านๆง่ายๆเลยนะเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ torque แบบนี้เลยสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับแห้งดีมากๆนะนี่นะฮะ LX100 ตีตาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ชึบแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะเจ้าตัว LX100 เนี่ยก็จะใช้งานเป็น6สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็ตามที่อาจได้แจ้งไปว่าเขาใช้งานเหมือนกับเครื่องยนต์6ล้อ10ล้อบ้านเรานะฮะตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ ISUZU นั่นเองนะครับรหัส 6BD1 นะครับISUZU 6BD1 นะแน่นอนพอเป็นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดได้ยินชื่อเนี่ยก็น่าจะอ๋อไอตัวนี้นี่เองนะครับก็แน่นอนนะฮะ ISUZU 6BD1 เนี่ยพวกอารมณ์อะไรเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับกองเกิงเนี่ยก็เทียบกับรถ6ล้อ10ล้อบ้านเราได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยสวยมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะ HITACHI LX100 นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ ชึบ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยสวยมากๆนะแห้งกริบเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับหล่อมากนะเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัวคัสซี่ของเขานะครับก็สวยมากๆนะรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับ แห้งมากแห้งมากนะครับ เนี่ยนะฮะแขนอีกฝั่งหนึ่งรอยร้าวรอยดำก็ไม่มีเช่นกันนะครับ เนี่ยนะครับเรียบเลย โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันด้านบนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊ม test เกียร์ของเขาดูกันเบื้องต้นนะครับไป ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับวันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว HITACHI LX 100 คันนี้นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับ อึ๊บ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ control ตัวนี้ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับผมขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนะครับนี่ในส่วนของปั๊มก็บอกได้เลยว่าแรงยังดีมากๆนะกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะปั๊มเปิมแรงนะ ชึบนิ่มๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ control เนี่ยก็บอกได้เลยว่านิ่มดีมากๆนะเนี่ยนะครับ ใช้นิ้วเขี่ยเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับถือว่า control เนี่ยทำมาได้นิ่มมากๆนะฮะเจ้าตัว LX 100 คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามสไตล์รถที่เป็นเกียร์ torque เลยเขาจะมีมาให้ทั้งหมด4เกียร์แบบนี้นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมา test เกียร์กันนะครับอันนี้เป็นเกียร์1นะ2นะครับ เกียร์3นะฮะ แล้วก็เกียร์4นะครับ ใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ย smooth ดีมากๆนะครับนี่เดี๋ยวลองถอยหลังให้ดูนะครับ1นะครับ2 3นะครับแล้วก็เกียร์4นะฮะ นี่นะครับปืดปาร์ตดีมากๆนะฮะแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่านิ่มดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มมากนะครับปืดพวงมาลัยก็นิ่มนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะหมุนมือเดียวได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะในส่วนของปั๊มแล้วก็เกียร์นะครับเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว HITACHI LX 100 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI LX 100 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอรถใครต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า เหมาะกับลูกค้านะฮะที่ต้องการรถตักที่เน้นการใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะฮะและก็ที่สำคัญเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาย่อมเยามากๆนะไม่ถึงล้านนะครับอยู่แค่ 800,000 กว่าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับรถตัก HITACHI LX 100 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ